สี่ร้อยที่สี่เกียวโตค่ะ คันนี้นำเข้าตามแบบ สามสิบสอง นะ คุณลูกค้าขามาพร้อมกับ Auto Safety Capacity มาให้
Test ค่ะเดี๋ยวเราชมรถกันได้นะสำหรับคันนี้ค่ะลำดับที่ สามสิบหก ท่านใดสนใจเรียนเชิญนะคะคันนี้เราสามสิบหกค่ะกับเครื่องก็ลานประมูลมานะคะท่านใดที่รออยู่เรียนเชิญค่ะ
ไม่ใช่ไมลานเรานี่ โหไม่กลางอันเนี้ย อันเนี้ยไมลานเรา อุ้ย
Test มาเลยค่ะลูกค้าคันนี้นะ ชมต่อเลยค่ะลำดับที่ สามสิบหก Toyota Alphard ค่ะ CVT รถปี สองพันสิบจนปี สิบเอ็ด นะ เป็นเกียร์โต้ค่ะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ ออโต้ Safety Plus มีนะคันนี้ค่ะ รถนำเข้าตามแบบ สามสิบสอง นะคะ ดูรถชมรถกันได้ท่านรออยู่ได้เชิญเลยสำหรับวันนี้มาค่ะ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท
เชิญเลยค่ะ
ห้าแสนสองหมื่น ราคานี้เอาผ่านลูกค้าค่ะท่านใดสนใจไหมคะหน้าร้านขาชมก่อนได้
เปิดราคาได้นะคะหน้าร้าน
เปิดราคาได้เลยค่ะในราคา ห้าแสนสองหมื่นบาทราคานี้รับไหมคะ
มีไหมคะ
คุณลูกค้าคะวันนี้ขายที่ราคาเปิดทุกคันค่ะมีราคาเปิดนะลูกค้าที่เสนอราคามาขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะแต่วันนี้ขายที่ราคาเปิดไม่ได้ปรับลงค่ะ
ห้าแสนสองหมื่น
ค่ะราคานี้เลยค่ะห้าแสนสองราคานี้ลูกค้าค่ะรับได้เปิดราคาได้
หน้าร้านมีไหมคะ
มีไหมคะมาชมก่อนได้นะร้านขายออนไลน์ค่ะรับคันนี้ไปเลยไหมโตโยต้าผ่านค่ะ CVT คันนี้นะคะรับปีสองพันสิบจดปีสองพันสิบเอ็ดลูกค้าเกียร์โต้สีขาวคันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหมคะออโต้เซ็ตเกียร์พลัสก็มีให้นะคันนี้ราคาห้าแสนสองหมื่นบาท
เปิดราคาได้
เปิดได้ลูกค้าค่ะหน้าร้านค่ะสนใจคันนี้ไหมคะมาชมใกล้ๆตรวจเช็คตรวจสอบควบคู่กับไปตรวจสภาพได้รับได้เปิดได้
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะในราคานี้ค่ะห้าแสนสองหมื่นบาท
มีไหมคะลูกค้าออนไลน์
มีไหมคะรับได้เปิดได้ออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วที่ออนไลน์ขอบคุณค่ะซื้อต่อไปต่อตามราคาได้นะได้มากกว่าเรเชิญค่ะห้าแสนสองหมื่นบาทห้าแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นบาทนับสองห้าแสนสองหมื่นบาทราคาที่ออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดซื้อต่อไหมคะนั่นราคามาชมและยกมือชูป้ายได้เลยนะห้าแสนสองหมื่นบาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์ห้าแสนสองหมื่นบาทที่ออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
สองพันราคายังซื้อที่หน้าร้านสต็อกกดได้เลยค่ะห้าแสนสองหมื่นสองพันห้าแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าสองสี่ราคาสต็อกบิดได้ค่ะห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าสองหกระเบียนหน้าร้านประมูลห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นแปดพันซื้อมาทางออนไลน์สต็อกไหมคะอีกหมายมายกได้เลยค่ะห้าแสนสองหมื่นแปดพันสามศูนย์ระเบียนหน้าร้านค่ะห้าแสนสองหมื่นบาทห้าแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสองพันที่ออนไลน์ค่ะห้าแสนสองหมื่นสองพันห้าแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสองพันนับสองห้าสามสี่หน้าร้านประมูลห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนสองหมื่นหกพันยังซื้อมาทางออนไลน์สต็อกยกใหม่ค่ะห้าแสนสามหมื่นหกพันห้าแสนสามหมื่นแปดพันหน้าร้านประมูลค่ะห้าแสนแปดหน้าร้านและสต็อกกดใหม่ค่ะห้าแสนสามหมื่นแปดพันสี่ศูนย์ราคาสู้ห้าแสนสี่หมื่นบาทห้าแสนสี่หมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นบาทนับสองค่ะห้าแสนสี่บาทที่ออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดซื้อต่ออีกสักไม้ไหมคะเรียนเชิญนะคะห้าแสนสี่หมื่นบาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์
ออนไลน์ นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่งออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
สองพันยังซื้อลูกค้าติดใจเลยนะห้าแสนสี่หมื่นสองพันราคาเปลี่ยนที่หน้าร้านค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งห้าสี่สี่ราคาซื้อมาทางออนไลน์ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันห้าแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองห้าแสนสี่หมื่นสี่บาทที่ออนไลน์นะสามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดต่อยกได้ห้าแสนสี่หมื่นสี่บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไปค่ะ
ต่อลงขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ที่คุณลูกค้าหลายป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด สามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ประมูลได้ไปในราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าไลน์ค่ะ ถัดมาคุณลูกค้ารู้ต่อ